ตอนที่ 17 ผู้ชายดก น้ำหวานเข้าห้องนอน รีบเลื่อนตู้ข้างผนังมาบังประตู เกรงพี่เขยจอมชั่วจะเปิดเข้ามาทำมิดีมิร้าย ครั้งนั้นพลาดเองที่ประเมินความเลวของคนเจ้าชู้ต่ำไป กว่าจะรู้ตัวไอ้ชั่วก็บุกถึงเตียงแล้ว ดีว่าพี่สาวรู้ทันตามเข้าห้องมาติดๆ โดนตบโดนไล่ยังดีกว่าต้องเสียทีคนเลว น้ำหวานทั้งกลัวทั้งง่วงแต่ไม่กล้าหลับ พ่อยังไม่กลับคืนนี้คงไม่ได้เจอกัน นึกไปถึงอีกคนที่ทำให้เธอไม่ได้นอนแล้วเผลอยิ้ม อันที่จริงนอกจากคืนแรก แอเรียลก็ไม่ได้ใจร้ายกับเธออีก เขาเป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมา น่ากลัวน้อยกว่าพี่เขยด้วยซ้ำ พอสกลับมาแล้วเหรอคะ มีนาลืมตาเพราะถูกสามีระดมหอมแก้มซ้ายขวา เธอเผลอหลับไปไม่นาน หน้าจอแท็บเล็ตยังไม่ดับ เห็นหน้าข่าวซุบซิบดารา คิดถึงที่รักจังเลย วันนี้งานเยอะมาก ผมอยากรีบกลับบ้านมาเอาเมียจะแย่ เขารีบบดปากคนใต้ร่างเบียดของสำคัญส่งสัญญาณอยาก เดี๋ยวก่อนสิคะ ไม่เดี๋ยวแล้วครับ หิวเมียจะแย่ มีนาหลับลึกเพราะหมดแรงจากไฟสวาทของสามี ส่วนพอสนอนก่ายหน้าผาก คิดหนักต้องทำอย่างไรถึงจะได้น้องเมียมากอด เด็กอะไรยิ่งโตยิ่งสวย แถมอ่อนหวานกว่ามีนาหลายเท่า จะว่าไปน้ำหวานอยู่ที่อื่นก็ดี เขาจะได้มีโอกาส แต่1 ปีมานี้ถูกมีนาตามจิกตลอด แอบไปไหนลำบาก ดีว่าช่วงหลังเริ่มเบื่อตาม จึงให้เขาโทรรายงานหรือวิดีโอคอลแทน พอสแต่งงานกับมีนาทันทีที่เรียนจบ เพราะฐานะทางบ้านของมีนาทำให้พอสมีงานและรายได้มั่นคง ส่วนนิสัยเอาแต่ใจและขี้หึง ถูกความร่ำรวยทำให้มองข้ามไป น้ำหวานได้เจอพ่อตอนเช้าได้คุยด้วยเล็กน้อยแล้วใช้ชีวิตตามปกติ บางครั้งก็รู้สึกว่าการอยู่คนเดียวที่หอพักยังมีความสุขมากกว่าอยู่บ้านหลังใหญ่ที่มีสมาชิกในครอบครัวหลายคน จะกลับแล้วเหรอ วันถัดมา พ่อถามเมื่อเห็นลูกสาวคนเล็กถือกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเข้ามาในห้องรับแขก ค่ะคุณพ่อ พรุ่งนี้หวานมีเรียนแต่เช้าเลยว่าจะกลับไปรีดผ้า มีนาเบ้ปากเย้ยหยัน ส่วนพอสฟังนิ่ง สมัยมีนาเรียน ลูกตาลทำให้ทุกอย่างไม่ต้องลำบาก หวานมาใกล้ๆพ่อสิ น้ำหวานวางกระเป๋าเสื้อผ้าบนพื้น ส่วนกระเป๋าถือวางบนโต๊ะหน้าเก้าอี้โซฟาไม่ไกลจากจุดที่พ่อนั่ง แล้วเดินอ้อมพอสกับมีนาไปเข้าอีกฝั่ง อ่ะ พ่อเพิ่มให้ ไว้จ้างซักรีดจะได้มีเวลาอ่านหนังสือ พ่อยื่นเงินให้น้ำหวาน แหม ห่วงเหลือเกินนะคะ งานแค่นี้ไม่ถึงกับเหนื่อยตายหรอก น้ำเสียงประชดประชันของพี่สาวทำให้น้ำหวานชะงัก สองมือประนมค้าง เอาไปเถอะลูก ตอนมีนาเรียนก็ไม่ได้ทำงานพวกนี้ คุณพ่อ เรื่องอะไรมาว่ามีนา พ่อไม่ได้ว่า แค่พูดเรื่องจริง มีคนทำให้มีนาทุกอย่าง ส่วนน้องต้องทำเอง พ่อพูดผิดตรงไหน ช่วยไม่ได้ ก็มันอยากย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเองนี่คะ ก็เพราะลูกไล่น้องไม่ใช่เหรอ มันยั่วพอส คุณพ่อก็เห็น ถ้ามีนาจับไม่ได้ ป่านนี้มันก็คงแย่งผัวมีนาแล้ว พอเถอะมีนา พอสห้ามเบาๆ เมื่อเห็นเมียยืนโวยวายเต้นผาง พยายามดึงข้อมือให้นั่ง ไม่อยากให้บานปลายใหญ่โต พ่อตาของเขาระดับนี้ ต้องรู้แน่ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่ต้องมาห้าม ก็จ้องมันอยู่ใช่ไหมล่ะ ถึงได้เข้าข้างนัก โอ๊ย มีนาไม่เพียงโวยวายยังทุบตีสามีด้วยความโมโห พอสลุกหนีบังเอิญขาไปชนกระเป๋าถือของน้ำหวานหล่น ข้าวของกระจัดกระจาย เจ้าของตกใจ รีบเดินอ้อมโต๊ะไปเก็บ แต่ไม่ทันพี่สาวที่อยู่ใกล้กว่า มีนารีบแย่งหยิบของบางอย่างขึ้นมาชูหราให้ทุกคนดู ไปอยู่นอกบ้านเพราะโดนมีนาไล่ หรือไปเพราะจะได้มีผัวสะดวกสะดวกกันแน่ แกคงไม่อ้างว่ากินยาคุมรักษาสิวใช่ไหม มีนาพูดลอยหน้าลอยตา โบกแผงยาคุมไปมา น้องสาวหน้าซีดไม่กล้าเถียง รีบก้มเก็บข้าวของชิ้นอื่น รอฟังพ่อต่อว่าแต่ผิดคาด รีบกลับเถอะลูก จะได้พักผ่อน เดือนหน้าพ่อจะเอาเงินใส่บัญชีให้อีก อยากกินอะไรก็กินไม่ต้องประหยัดมาก พ่อเดินมาเอาเงินยัดใส่มือลูกสาวคนเล็ก ขอบคุณค่ะคุณพ่อ น้ำหวานยกมือไหว้รู้สึกตื้นตันในอก ทำไมคุณพ่อไม่ว่ามัน ทำตัวแหลกเหลว ใจแตกมีผัวตั้งแต่อายุแค่นี้ ตอนมีนาพ่อก็ไม่เคยว่า มีอะไรก็ไปทำ พ่อจะขึ้นไปพัก คุณพ่อ พ่อเดินหนีมีนาเต้นผางหันมาผลักน้องสาวล้มแล้ววิ่งหนีไป น้ำหวานรีบลุกขึ้นหิ้วกระเป๋าออกจากบ้าน เหลือพอสนั่งหน้าเครียดกับภาพแผงยาคุม เขาคงต้องหาเวลาไปสำรวจที่หอพักบ้างแล้ว ไม่รู้ว่าดวงขึ้นหรือดวงตก ช่วงนี้ถึงมีผู้ชายดกนัก น้ำหวานลงจากแท็กซี่ เห็นรถของจิ๋นจอดอยู่ในลานจอดรถของหอพัก เขาเปิดประตูลงมาส่งยิ้มกว้างให้ สวัสดีค่ะพี่จิ๋น มาทำอะไรแถวนี้คะ พี่มารอน้ำหวานค่ะ รู้จากนิ้งว่าน้ำหวานกลับบ้าน ตั้งใจมารอรับ พูดพลางดึงกระเป๋าเสื้อผ้าใบเล็กไปถือ พี่จิ๋นมีอะไรจะพูดกับหวานเหรอ สีหน้าเขาดูมีเรื่องราวในใจ พี่จะชวนหวานไปทานข้าว แล้วก็อยากปรึกษาเรื่องไอ้วินด้วย พี่สงสารเพื่อน ง้อเท่าไหร่นิ้งก็ไม่ยอมใจอ่อน เป็นเรื่องของคนสองคน นิ้งคงตัดสินใจดีแล้ว หวานช่วยพี่วินไม่ได้หรอก ขอกระเป๋าคืนนะคะ มีอะไรต้องไปทำอีกเยอะเลย จิ๋นยังคงกำหูกระเป๋าไว้แน่น ไม่คุยเรื่องไอ้วินก็ได้ แต่ไปกินข้าวกับพี่นะคะ หรืออยากจะไปนั่งฟังเพลงที่ร้านพี่แอเรียล เห็นน้ำหวานชอบไป คนถูกชวนถึงกับขนลุกเมื่อได้ยินชื่อเจ้าของร้าน นึกถึงที่เคยโดนคาดโทษหากยอมไปไหนมาไหนกับจิ๋นอีก ขอโทษค่ะพี่จิ๋น หวานไม่สะดวกจริงๆ ขอตัวดีกว่า ไว้ค่อยเจอกันที่มหาวิทยาลัย น้ำหวานตัดบทแล้วดึงกระเป๋าคืน จิ๋นมองตามหลังคนวิ่งหนีขึ้นลิฟต์ ได้แต่ครุ่นคิดว่าอะไรทำให้เธอเปลี่ยนไป แม้จะไม่เคยพูดตกลงคบกัน แต่ที่ผ่านมาเธอยังให้โอกาส ส่วนตอนนี้ท่าทางเปลี่ยนไปราวกับพลิกฝ่ามือ หลายวันนี้เขาไปนั่งเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ที่ผับยังไม่เห็นเรื่องผิดปกติ นอกจากแฟนใหม่ของนิ้งนัวเนียกับเด็กในร้าน เขาแอบถ่ายรูปไว้ แต่พอจะส่งให้มาวินก็ลืมทุกที โทรศัพท์ในกระเป๋าส่งเสียงดังหลายครั้ง คล้ายมีคนติดต่อมาเพราะเกิดเรื่องด่วนร้ายแรง น้ำหวานกำลังอาบน้ำต้องรีบวิ่งออกมารับสายทั้งที่มีฟองสบู่เต็มตัว ค่ะพี่แอเรียล ทำไมเพิ่งรับโทรศัพท์ หวานอาบน้ำอยู่ค่ะ แน่ใจว่าไม่ได้กำลังสวมเขาให้พี่ หวานอยู่คนเดียว พี่แอเรียลโทรมาขนาดนี้มีอะไรคะ น้ำหวานแอบถอนหายใจเบาๆ จะเข้ามากี่โมง ร้านใกล้เปิดแล้ว อีก2 ชั่วโมงค่ะ ขออาบน้ำเตรียมเสื้อผ้าก่อน เธอสัญญาไว้ว่ากลับมาจะไปค้างที่ร้านของเขาทุกคืน เปิดกล้องแล้วหมุนรอบๆให้พี่ดูหน่อย ค่ะ น้ำหวานยอมทำตาม รู้ว่าคนสั่งคิดอะไร ได้เห็นห้องโล่งๆจนพอใจ มีคำสั่งที่สองตามมา ทีนี้เอาเข้าไปในห้องน้ำหามุมเหมาะๆ เอาให้เห็นทุกซอกเลยนะ พี่แอเรียล น้ำหวานหน้าแดงเหมือนโดนถ้ำมองเวลาไปเข้าห้องน้ำสาธารณะ เร็วๆ มีเวลาไม่เยอะ น้ำหวานตั้งโทรศัพท์ไว้กับตะกร้าใส่ของในห้องน้ำ ถอดชุดคลุมเปิดฝักบัวให้น้ำล้างคราบสบู่ ขอดูตรงนั้นหน่อย ค่อยไปดูที่ร้านไม่ได้หรอ อย่าเรื่องมาก ให้ทำอะไรก็ทำ น้ำหวานย้ายตะกร้าไปวางบนถังพักน้ำ แล้วปิดฝาชักโครก ยกขาพักไว้หนึ่งข้าง ตั้งเข่าได้องศาเหมาะเจาะ ถ้าอีก2 ชั่วโมงยังมาไม่ถึง คืนนี้พี่จะเอาเธอบนบาร์น้ำ เขาหมายถึงบนเคาน์เตอร์วางขวดเครื่องดื่ม แอเรียลวางสายทันที น้ำหวานได้แต่ยืนนึกจุดที่ว่าอยู่ส่วนไหนของร้าน นึกได้รีบกุลีกุจอเก็บเสื้อผ้าข้าวของแต่งตัว ช่วงนี้มีแต่ดวงเดินทาง ไม่ได้นอนที่หอพักนานนับสัปดาห์แล้ว ถ้าอนาคตยังเป็นแบบนี้คงได้คืนห้อง ตอนที่ 18 สะกดรอย น้ำหวานลงจากแท็กซี่ตรงเข้าร้าน เดินผ่านส่วนของร้านอาหารเข้าด้านใน หันไปยิ้มให้แอเรียลซึ่งกำลังร้องเพลงอยู่บนเวที แล้วรีบเอาเสื้อผ้าขึ้นไปเก็บชั้นบน มิ้วยืนรับลูกค้าอยู่ด้านหน้า จึงได้เห็นน้ำหวานชัดๆ ไม่ชอบใจสายตาของเจ้านายที่มองผู้หญิงคนนั้น มันไม่เหมือนสายตาเจ้าชู้ที่เขาใช้เวลามองเธอหรือสาวๆทั่วไป ประตูบานเล็กเปิดต้อนรับลูกค้าเรื่อยๆ คนใหม่เดินเข้ามาเป็นคนที่แอเรียลไม่ชอบหน้าที่สุด ถ้าไม่ติดว่าเป็นลูกค้า โดนเขาตะบันหน้าไปแล้ว จิ๋นมองทั่วร้านแต่หาน้ำหวานไม่เจอ เขาแอบตามมามั่นใจว่าเห็นเธอลงจากรถแล้วเดินเข้ามาในนี้ หายไปไหนนะ หรือว่าตาฝาด จิ๋นถอนหายใจแล้วเดินออกไป ดูด้านหน้าตรงส่วนที่เป็นร้านอาหารเผื่อน้ำหวานแค่มากินข้าว ชายหนุ่มรุ่นพี่เดินออกไปไม่นาน น้ำหวานก็เดินลงมาหาโต๊ะว่างนั่งใกล้เวที เท้าคางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มองแอเรียลร้องเพลง จะว่าไป 3 วันนี้พอไม่มีคนคอยกวนใจเธอก็คิดถึงเขา พี่น้ำหวาน จะทานอะไรไหมครับ เต่าเด็กเสิร์ฟในร้านเข้ามาถาม เอาอะไรง่ายๆมาก็ได้จ้ะ สเต็กไหมพี่ ผมเห็นพี่แอเรียลปรุงทิ้งไว้ในตู้เย็น สงสัยทำให้พี่กินแน่ เต๋าตั้งใจแซว เขาเป็นเด็กเสิร์ฟที่รับทำงานสารพัดในร้าน จึงมีโอกาสได้เจอกับน้ำหวานบ่อยๆ รีบๆไปเอามาเลย หิวแล้ว น้ำหวานอมยิ้มหน้าแดงในความมืด เต๋าหัวเราะชอบใจแต่พอหันไปเห็นหน้าคนบนเวทีก็ต้องชะงัก ลืมไปว่าผู้ชายตัวโตคนนี้ขี้หึงสุดขีด น้ำหวาน เสียงคุ้นหูดังขึ้นอีกครั้ง น้ำหวานเหลือบตามองช้าๆ ยิ้มไม่ออกไม่อยากนึกถึงชะตากรรมของตัวเองคืนนี้ จิ๋นถือวิสาสะนั่งลงที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้าม อยากมาฟังเพลงบอกพี่ก็ได้ พี่น้อยใจนะคะที่น้ำหวานปฏิเสธแล้วมาคนเดียว หวานไม่อยากรบกวนพี่จิ๋นค่ะ รบกวนที่ไหน พี่เต็มใจ เมื่อก่อนเราเคยไปไหนมาไหนด้วยกัน หวานอย่าทำห่างเหินเหมือนคู่วินกับนิ้งสิ พี่ใจหาย น้ำหวานกระอักกระอ่วนไม่รู้จะตอบยังไง พอดีกับที่เต๋าเดินมาเสิร์ฟสเต็กจานโตให้ โห น่าทานจัง มีเมนูนี้ด้วยเหรอครับ นึกว่ามีแต่อาหารไทยกับพวกกับแกล้ม จิ๋นหันไปถามเต่า อ้อ พอดีพี่แอร์ คือน้ำหวานสั่งพิเศษไว้น่ะค่ะ ไม่มีขายหรอก ต้องขอบคุณน้องนะคะ น้ำหวานรีบตัดบทแล้วส่งสายตาให้เต่ากลับไป ครับพี่ เต่าพยักหน้ารับแบบงงๆ ดื่มอะไรดีคะ เบียร์ไหม เดี๋ยวพี่สั่งให้ หรือเอาไวน์จะได้เหมาะกับจานนี้ แต่ที่นี่จะมีไวน์ดีๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ หวานกินน้ำเปล่าก็พอค่ะ น้ำหวานมัวแต่คุยจึงไม่เห็นว่าแอเรียลลงจากเวทีแล้ว กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ตอนมีคนยกเครื่องดื่มสีสวยมาให้ อ้าว พี่แอเรียล ยกมาเองเลยเหรอ เอ แต่ผมไม่ได้สั่งแก้วนี้ จิ๋นชี้ไปที่แก้วน้ำผลไม้ปั่นสีชมพู แก้วนี้เสิร์ฟพิเศษให้คุณผู้หญิง น้ำหวานกำลังจิ้มเนื้อสเต็กเข้าปากถึงกับชะงัก แทบอยากร้องไห้ แอเรียลถือวิสาสะร่วมโต๊ะนั่งข้างน้ำหวาน คุยกับจิ๋นเหมือนสนิทสนม จนกระทั่งคนฝืนกินวางมีดกับส้อม อิ่มแล้วเหรอคะ เอาอะไรอีกไหม สั่งเลย พี่เลี้ยงเอง น้ำหวานส่ายหน้า แล้วสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆ จิ๋นเอื้อมมาจับมือของเธอที่วางอยู่บนโต๊ะ ไม่สบายหรือเปล่า ทำไมมือเย็นจัง อยากกลับไหม เดี๋ยวพี่ไปส่ง น้ำหวานพยายามดึงมือออก แต่จิ๋นจับไว้แน่น พี่จิ๋นปล่อยเถอะ หวานไม่ได้เป็นอะไร แค่แอร์มันเย็นไปหน่อย น้ำหวานอึดอัด ใจหนึ่งกลัวฤทธิ์เดชของแอเรียล อีกใจยังไม่อยากเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขา เพราะไม่รู้ว่าเขาอยากเปิดเผยหรือไม่ หนาวก็ขึ้นไปนอน พรุ่งนี้มีเรียนแต่เช้าไม่ใช่เหรอ ทั้งสองคนหันไปมองหน้าแอเรียลด้วยความรู้สึกแตกต่าง น้ำหวานเหมือนหลุดจากความอึดอัด ส่วนจิ๋นงงกับคำพูดสั้นๆและจับความหมายไม่ได้ งั้นหวานขอตัวก่อนนะคะพี่จิ๋น เดี๋ยวสิน้ำหวาน ให้พี่ไปส่ง ไม่ทันแล้ว น้ำหวานลุกพรวดพราดไป จิ๋นจะตามแต่ถูกแอเรียลดึงแขนไว้ ไม่ต้องไปส่งหรอก เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงเตียงแล้ว พี่แอเรียลหมายความว่ายังไงครับ แอเรียลยิ้มให้แต่ไม่ตอบคำถาม ลุกขึ้นมองจานสเต็กว่างเปล่ากับเครื่องดื่มเพียง2แก้ว มื้อนี้พี่เลี้ยงเอง ยังไงก็สู้ๆนะครับ แอเรียลตบบ่าคนไม่ใช่คู่แข่งเบาๆ แล้วเดินตามน้ำหวานหายไปในความมืด น้ำหวานหายใจไม่ทั่วท้อง เป่าปากหลังได้หนีพ้นความอึดอัด รีบหยิบชุดนอนเข้าห้องน้ำ ออกมาเห็นคนตัวโตเข้ามายืนหน้าตึงอยู่ในห้อง ไปทำอีท่าไหน ไอ้จิ๋มมันถึงได้ตามมา เปล่าค่ะ เขาตามมาเอง พี่เขาชื่อจิ๋นค่ะ ไม่ใช่จิ๋ม คะคะขาขาอย่างมัน เรียกจิ๋มน่ะเหมาะแล้ว สนิทกันเหลือเกินนะ อย่าให้รู้ว่าไม่ได้กลับบ้านแต่หายไปกับมัน หวานกลับบ้านแน่ พี่แอเรียลเถอะ อยู่คนเดียวแอบนอกใจหวานหรือเปล่า แอเรียลถึงกับเลิกคิ้ว ยิ้มมุมปาก ไม่ต้องทำเฉไฉเปลี่ยนเรื่อง อย่าให้เห็นอีกนะ ว่ายอมให้มันจับมือ น้ำหวานเหนื่อยใจ วันนี้มีปัญหากับคนหลายคนแล้ว ไม่อยากมีปัญหากับแอเรียลอีก อย่างน้อยเขาก็พอจะให้พึ่งพิงได้ พรึบ แบบนี้พอจะทำให้พี่แอเรียลหายหงุดหงิดได้บ้างไหมคะ แอเรียลกัดกราม มองชุดนอนไหลไปกองอยู่แทบเท้า คืนนี้เธอตายแน่ น้ำหวานทำใจดีสู้เสือ คืนนี้จะขอสั่นสู้ ต้องสยบเสือร้ายตัวนี้ให้ได้ หวาน หวาน นิ้งส่งเสียงเบาๆ ทั้งคู่อยู่ในห้องสมุด ชวนกันมาหาพื้นที่สงบเพื่อทำการบ้านและอ่านหนังสือ อ่า ฮะ มีอะไรนิ้ง เรียกซะหวานตกใจหมดเลย เสียงเท่ามดกระซิบเนี่ยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า นิ้งเห็นหวานนั่งเหม่อตั้งแต่ในคาบเรียนเหมือนคนหลับในเลย อืม ง่วงนิดหน่อยน่ะ ดาขาดเรียนอีกแล้ว ไม่สบายหรือเปล่านะ ในคาบ นิ้งกวาดตามองหาดาหวันตั้งแต่เข้าเรียนจนถึงเวลาเลิก นั่นสิ อาทิตย์ที่แล้วมาแค่ไม่กี่วัน วันนี้หยุดอีก เวลาเรียนจะไม่พอสอบ ว่าแต่นิ้งไม่โกรธดาแล้วหรอ โดนทำถึงขนาดนั้น ไม่แล้ว ถ้าพี่วินรักนิ้งจริงก็คงไม่นอกใจหรอก ต่อให้ไม่ใช่ดา เขาก็ไม่ซื่อสัตย์อยู่ดี พูดแบบนี้แสดงว่ารักพี่พุฒแล้วใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน พี่พุฒดีกับนิ้งก็จริง แต่ของแบบนี้ต้องดูกันยาวๆ ไม่อยากเทใจแล้วผิดหวังอีก ก็จริง ไม่ว่ากับใครก็ต้องดูยาวๆ น้ำหวานพึมพำใจนึกถึงแอเรียลกับเรื่องความสัมพันธ์ข้ามขั้นแบบไม่คาดฝัน หวานว่าอะไรนะ เปล่าจ้ะ หวานไม่มีสมาธิอ่านหนังสือเลย ขอกลับไปนอนดีกว่า ไปนะ จ้า พรุ่งนี้เจอกัน เออ ว่าแต่ช่วงนี้นิ้งไม่ไปที่ร้านพี่แอเรียลบ้างหรอ น้ำหวานจะไปแต่นึกขึ้นได้ว่าลืมถามเพื่อน ไม่ละ ขี้เกียจ อืม ไปละ เจอกัน น้ำหวานออกจากห้องสมุด ที่เมื่อครู่ถามเพราะเห็นช่วงนี้นิ้งดูเก็บตัว จึงอยากให้ไปผ่อนคลายบ้าง อีกอย่างผู้หญิงชื่อมิวยั่วยวนไปทั่ว อ้อนทั้งพุฒและแอเรียล ถ้านิ้งเข้าไปแสดงตัวอาจจะปรามเจ้าหล่อนได้ แต่เมื่อนิ้งไม่ไป ก็ไม่อยากพูดให้ไม่สบายใจ สู้เก็บสมองเอาไว้อ่านหนังสือสอบดีกว่า จากห้องสมุดจนถึงหน้ารั้วมหาวิทยาลัย น้ำหวานไม่รู้ตัวว่ามีใครบางคนกำลังติดตามอยู่ ยิ่งเขาเห็นเธอเดินเข้าร้านอาหารแทนการกลับหอ ยิ่งสร้างความสงสัย พอสลงทุนลางานมาแอบซุ่มดูเพราะนอนไม่หลับ เมื่อคิดว่าน้องของภรรยาแอบไปนอนกอดกับผู้ชายคนอื่น <sighs> น้ำหวานล้มตัวลงนอน เมื่อคืนกว่าแอเรียลจะยอมปล่อยก็เหลือเวลาให้นอนไม่มาก โชคดีที่ตอนกลับมาเขาออกไปซื้อของไม่งั้นก็คงไม่ได้นอนอีก เธอหลับลึกไม่รู้เวลา รู้ตัวอีกทีก็ขยับเขยื้อนไม่ได้ สองมือสองขาถูกรัดตึงด้วยโซ่เส้นใหญ่ เนื้อตัวเย็นวาบจากลมของเครื่องปรับอากาศ หนังตาหนักอึ้ง แต่เดาได้ว่าตอนนี้ไม่มีเสื้อผ้าสักชิ้นปิดกาย